นี่ไม่กระโดดเลยครับลูก สนามเด็กเล่นว่างว่างเนี่ยมา ดูซิไหนสนามเด็กเล่นโชว์หน่อย
ทุกชีวิต มีโอกาสดีๆอยู่รอบตัวเสมอ วันนี้ โอกาสเปิดกว้างขึ้น บ้านแสนสิริ ทุกตารางนิ้วสร้างความสุขได้ไม่รู้จบ
Build to Build รับสร้างบ้านคุณภาพด้วยทีมงานประสบการณ์กว่า สี่สิบ ปี Build to Build เข้าใจสร้างเข้าใจคุณ
เด็กๆ มีอะไรใหม่อีกแล้ว
ก็มีแต่ใจให้ไปไม่คิดอะไรเพราะรู้ว่าเธอคือคนที่รอมานานเธอคอยเติมใจ ให้รักเราเป็นเหมือนเดิม
ทุกซิมคราวนี้น่ารักมากขึ้น นาทีแรกบาทเดียว นาทีต่อไป ยี่สิบห้า สตางค์ก่อน สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้
Happy
นาตาลีเกลโบวานางงามจักรวาลปี สองพันห้า อีกหนึ่งความประทับใจของผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก มาม่าคุณภาพมาตรฐานระดับสากล
ได้เวลาเปลี่ยนสู่ความสดชื่นตลอดเส้นทางกับเกรดสปอร์ต สดชื่นได้ทั่วคันใหม่สองดีไซน์สไตล์สปอร์ตเลดี้
หลากหลายขนาดหลากหลายแบบ เพื่อให้นึกถึงไอเดียความหลากหลายความคิดสร้างสรรค์
ความมั่นคง ความหนักแน่น เป็นโครงสร้างของความสำเร็จ
ทุกรายละเอียดเกิดจากความใส่ใจศิลปะของการสร้างความประทับใจ ธนาคาร จี อี Money เพื่อรายย่อย
ความนุ่มนวลใหม่ที่วางใจได้ยิ่งขึ้น ทูรันซ่า จี อาร์ แปดสิบ
Bridgestone.
ภาพความงามที่ยากจะลืม เปี่ยมไปด้วยสัมผัสแห่งธรรมชาติ ไม่น่าเชื่อบรรยากาศประทับใจเช่นนั้นจะเกิดขึ้นที่บ้านของเรา
ไม้คอนวูดแต่งบ้านสวย สไตล์ไม้ธรรมชาติ
ตัวผมเองเป็นคนที่ก็ต้องออกงานสังคมอยู่บ่อยๆครับ แต่ว่าก็ต้องคิด วางแผน แล้วก็พัฒนาองค์กรอยู่เสมอเช่นกัน ผมว่าใครๆที่ทำแบบนี้นะครับก็ต้องดูแลร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอเช่นเดียวกัน โชคดีที่วันนี้มีอะไรที่ให้ประโยชน์แล้วกินง่าย
แบรนด์ซุปไก่สกัดชนิดเม็ดผสมวิตามิน บี สิบสอง ช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง แบรนด์ธาตุเหล็กและวิตามิน บี ผสมซุปไก่สกัด
Isuzu D-Max Super Common Rail ยอดรถปิกอัพของไทยคว้ารางวัลเกียรติยศออกแบบผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยม G-Mark จากประเทศญี่ปุ่น Isuzu D-Max ประหยัดน้ำมันเป็นยอด ทนทานเป็นเลิศ ระบบความปลอดภัยเป็นเยี่ยม คุ้มค่าเงินเป็นหนึ่ง Isuzu D-Max Super Common Rail ยอดรถปิกอัพสมบูรณ์แบบระดับโลก
ว้าว
หาซื้อใหม่ได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ไก่ย่างซอสเทริยากิ ซี พี
สาวๆ คนไหนที่รู้ตัวว่าสวย เซ็กซี่ บุคลิกดีและมีความมั่นใจ ก๊อกน้ำสันว่าเขามีข่าวดีมาบอกค่ะ
โอกาสเปิดสำหรับคุณคุณแล้วนะครับ มาร่วมประกวด Miss Sunwa Girl สองพันหก กันนะครับ โอกาสในวงการเป็นของคุณอยู่ใกล้ๆแค่นี้เอง
มันถือเป็นก้าวแรกของการเข้าสู่วงการบันเทิงค่ะ ร่วมสมัครกันเข้ามานะคะ คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ซันว่าตัวต่อไปก็ได้ค่ะ
เพียงส่งรูปถ่ายพร้อมประวัติส่วนตัวมาที่กองประกวดซันว่าเกิร์ลสองพันหก ดาวเด่นก๊อกน้ำซันว่าคนต่อไปอาจเป็นคุณก็ได้
ระบบล็อกเฟืองท้ายอัตโนมัติ เชฟวี่โคโลราโด จี แปดสิบ Diff Lock เปลี่ยนทุกอุปสรรคให้เป็นพลัง
โนเกีย เจ็ดสามเจ็ดศูนย์ ลาโมคอลเลกชัน
ต่างไหมไม่ต่างครับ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 อันนี้บ้านทองคำส่วนนี้ก็บ้านทองคำอันนี้บ้านทองคำส่วนอันนี้ก็บ้านทองคำเหมือนกันครับ
ไม่ได้กวน ทุกพันบาทที่ซีเมนต์ไทยโฮมมาร์ทลุ้นบ้านทองคำร่วม สิบเอ็ด ล้านบาท ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ดิฉันใส่ชุดดำค่ะ แล้วจะรู้ได้อย่างไรเป็นคุณ
ผมสีขาว อย่าดีกว่า สีน้ำตาลเข้ม
Just for Men คืนสีผมเป็นธรรมชาติเพียงห้านาทีแล้วล้างออกผมขาวก็หายไป
เรา
ไปต่อที่ไหนกันดี
แล้วแต่คุณสิคะ
Just for Men คืนบุคลิกหนุ่มให้คุณ
ด้วยความปรารถนาดีจาก Blackmores เอ็กซ์ บี ผลิตภัณฑ์ยาจากประเทศออสเตรเลีย บำรุงร่างกายและระบบประสาท
It's show time.
คราบอะไรก็ฝากรอยไว้ไม่ได้ เพราะสี Beyer Shield นำเทคโนโลยีเทฟลอนมาไว้ในสีทาบ้าน จึงลื่น จนยากที่คราบสกปรกจะเกาะติด Beyer Shield จาก Bayer
กินอะไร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 ไปกิน เอ็ม เค กินอะไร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 ไปกิน เอ็ม เค
ประสานเสียงบริการจากใจพนักงาน เอ็ม เค กว่า สองร้อย สาขาทั่วประเทศเพื่อความพอใจสูงสุดของคุณ
มารวมกันทำให้สุดชีวิต ทำวันนี้ให้ดี มีความหมายพลังดนตรีจะกูจะร้อง ด้วยพลังร้องสุดใจ สุดชีวิตของไทย
หนูเอาเอลเซ่มาฝาก อยากให้คุณได้กิน
บอกว่าอยากลองเอลเซ่บอกว่าอยากลองเอล
เอลเซ่ layer cake ทั้งหอมทั้งนุ่มถูกใจ ใครๆก็อยากลอง
ชอบมาชอบมาชอบมา
Euro
แปรงฟันตอนเสียวฟันนะครับ แป๊บถึงเหงือกเลยครับ
ลองใช้น้ำยาบ้วนปากอีโมฟอร์มค่ะ
เป็นน้ำยิ่งเข้าถึง
บ้วนปากเนี่ยรู้เลยค่ะว่าซึมเข้าไปถึงซอกเหงือกซอกฟัน
เหงือกดีมากครับ
ฟันไม่เสียว
อีโมฟอร์ม
My Vigor is number one quality.
Vigo is number one fuel efficient truck one.
Der Vigo ist die Nummer eins der Common Rail Pickups.
Le Vigo de Thaïlande, c'est le pick-up numéro un dans mon cœur.
سيارة فيجو number one بالطول العمدها.
ถ้าเป็นวีโก้ผมมั่นใจ
กว่า สามแสนเสียงทั่วโลกพิสูจน์คุณภาพ
โตโยต้าไฮลักซ์วีโก้ที่หนึ่งแห่งคุณภาพกระบะไทย ชนะใจคนทั่วโลก